ถิ่นแห่งความงามบนทางสามแพร่ง ทิศเหนือจดแดนแห่งแคว้นเชียงของ ทางออกเชียงคำสาวงาม
เที่ยวงานให้มีความสุขสนุกในทุกๆปีต้องงานหนาวนี้ที่เวียงเทิง อำเภอเทิงร่วมกับเทศบาลตำบลเวียงเทิงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสภาวัฒนธรรมอำเภอเทิงและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายขอเชิญเที่ยวงาน หนาวนี้ที่เวียงเทิงระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบ ธันวาคมชมพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ตระการตาการประกวดธิดาเมืองเทิงและพบกับศิลปินที่เอาใจขาแดนอย่างเต็มที่เอ็ดดี้ตลาดแตก
อีลาเฮย มาฟังเอ็ดดี้ก่อนเตอะถึงอ้ายจะ
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ชมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์การประกวดขันโตกอาหารพื้นถิ่นพบกับศิลปินวงโอปอมิวสิก ยี่สิบสอง ธันวาคมชมการแสดงบนเวทีอันสวยสดงดงามตามด้วยการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งของผู้นำท้องที่ทั้งชายและหญิงพร้อมกับศิลปินเจ้าของบทเพลงหัวใจหอมปอยวิวจตุพร
ฮักของคนอื่นเขาตัวเฮาเป็นคนแอบแฝง
ยี่สิบสาม ธันวาคมชมการแสดงทางด้านศิลปวัฒนธรรมแบบล้านนาการประกวดโฟกซองของเยาวชนและสนุกสนานกับวงโซดาน้ำ ยี่สิบสี่ ธันวาคมชมการแสดงตีกลองสะบัดชัยการฟ้อนดาบการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายการแสดงดนตรีโฟกซองของเยาวชนและพบกับศิลปินน้องจานิน ยี่สิบห้า ธันวาคมชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยอีสานการแสดง To Be Number One ของกลุ่มเยาวชนการแสดงของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศและพบกับศิลปินวงฮักเจียงไฮ้ยังมีความน่ารักสนุกสนานในรูปแบบของรำวงย้อนยุคจากกลุ่มพัฒนาสตรีในแต่ละตำบลทุกคืน นอกจากนั้นท่านจะได้ช็อปและชมมหกรรมสินค้านานาพันธุ์เสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มของใช้ พร้อมกับชิมอาหารในบรรยากาศแบบการมั่วครัวแหลง ทั้งหมดมีที่นี่ที่เดียวในงานหนาวนี้ที่เวียงเทิงณข่วงวัฒนธรรมอำเภอเทิงเชิงสะพานแม่น้ำอิง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามพลาดพลาดพลาด
ถิ่นแห่งความงามบนทางสามแพร่ง ขึ้นเหนือจดแดนแคว้นแห่งเชียงของ ทางออก